เย็นวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกห้า เราก็ขึ้นมาที่ดอยพระธาตุกองมูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเย็น เพื่อที่จะกลับมาดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนเย็นก็จะมีพระสวดทำวัดเย็น หลังจากที่ขึ้นไปนมัสการพระธาตุเสร็จแล้ว ก็ลงมาเดินที่ถนนคนเดินแม่ฮ่องสอน ซึ่งตอนมาในปีนี้เขาได้เปลี่ยนการจัดสถานที่ไปเรียบร้อยแล้วเดิมจัดอยู่ที่บริเวณหน้าวัดจองคำ แต่ปีนี้เราไปเขาเปลี่ยนมาจัดที่หน้าศาลากลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปทำไม อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจะบูรณะสระที่อยู่หน้าวัดจองคำ เขาเลยอาจจะย้ายมาอยู่ที่นี่ชั่วคราว เมื่อทำสร้างสระเสร็จแล้วคงจะย้ายกลับไปที่เดิม เพราะเราว่าจัดถนนคนเดินที่หน้าวัดจองคำจะดูดีกว่ามาก ซึ่งจะได้บรรยากาศเห็นวัดจองคำตอนกลางคืนสวยงามจริงๆ หลังจากที่ถนนคนเดินแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่คนเดินกันน้อย ตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นวันที่สิบห้า เราก็มาที่ตลาดเทศบาล จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลาดเทศบาลเมือง ชื่อตลาด ตลาดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูที่ป้าย มากินอาหารไทยใหญ่ ขนมจีนเส้น ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะมีอยู่ตลาดเดียวอ่ะ ชื่อตลาดแสงทองเปล่าไม่แน่ใจ หลังจากที่เดินตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางไปที่สะพานซูตองเป้ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเช้าๆจะมีพระมาบิณฑบาต แต่เราตื่นไม่ไหวเพราะว่าจากในตัวเมืองมาสะพานซูตองเป้ก็ประมาณสิบกว่ากิโล และต้องขึ้นเขา ก็เลยมาไม่ทัน อันนี้เรามาถึงสะพานซูตองเป้ก็น่าจะประมาณ เก้าโมงสิบโมงแล้วล่ะ นักท่องเที่ยวมีไม่เยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็จังหวัดข้างเคียง เราคือขับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจอดด้านบนแล้วก็เดินเข้าไปทางด้านหลังวัด เขาก็จะสานเป็นไม้ไผ่เป็นอุโมงค์เดินเข้าไป สวยงาม บริเวณด้านล่างก็จะเป็นทุ่งท้องนา ซึ่งตอนนี้หน้าหนาวก็เลยดูแห้งแล้งไปนิดนึง อันนี้สภาพแวดล้อม ที่ดูจาก ที่มองลงจากวัด ไป ก่อนที่จะเข้าวัดก็จะเดินลอดอุโมงค์แล้วก็สะพานไม้ไผ่ เพื่อที่จะไปกราบ นมัสการองค์พระพุทธรูป องค์พระที่ประดิษฐานอยู่ในเจดีย์ ศิลปะก็ ออก แนวพม่าเลย ภาษาก็จะเป็นภาษาพม่า นี้ประวัติ ของ องค์ หลวงพ่อใน โบสถ์ องค์พระพุทธรูปก็จะออกเป็นแนวศิลปะพม่าเช่นกัน อันนี้ให้ดูรอบๆ ซึ่งจะมีองค์พุทธรูปด้านในแล้วก็ด้านนอก นี่องค์พระประธาน เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง มี มงกุฎ มีชฎา มีอะไรพร้อม ซึ่งเป็นศิลปะแบบพม่า สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่ทำบุญแล้วก็มาเขียนอธิษฐานจิต แล้วก็เอามาแขวน ไว้ ที่นี่ เมื่อกราบนมัสการองค์พระพุทธรูปองค์พระประธานเรียบร้อยแล้ว ทางลงด้านหลังก็จะเป็นซุ้ม ที่จะเดินลงไปที่สะพาน ซึ่งเขาเรียกว่าสะพานซูตองเป๊ ขอพรจงสำเร็จ ซูตอง เท่าที่ฟังดู ซูตอง ซูแปลว่าอธิษฐาน ตองเป้ แปลว่าขอให้สำเร็จ เท่าที่อ่านนะ น่า เท่าที่จำได้น่าจะเป็นอันนี้ ซูตองเป้ก็คืออธิษฐานอย่างไรก็สำเร็จ พื้นที่ด้านบนเขาก็จะสานเป็นไม้ไผ่บริเวณรอบๆวัด อันนี้เป็นทางเดินลงไปที่สะพานซูตองเป้ ซึ่งจะข้ามผืนนาที่กว้างใหญ่ไปยังหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง สะพานก็ค่อนข้างจะ ไกลพอสมควร แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนก็เดินได้ไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไป เช้าๆ น่าจะประมาณตีห้าครึ่งหกโมง พระท่านก็จะมาเดินบิณฑบาตที่สะพานนี้ ซึ่ง ชาวบ้านและคนนักท่องเที่ยวก็จะมาใส่บาตร พระก็จะมารับบิณฑบาตที่นี่ทุกเช้า ด้านล่างก็จะทำเป็น ศิลปกรรมแนวพม่า เป็นสุภาษิตอะไรต่างๆ รอบๆ ใครที่เข่าไม่ดีก็คงจะเดินลำบากหน่อยเพราะว่าเป็นสะพานไม้ เดินขึ้นเดินลง อันนี้ก็เป็นวิวรอบๆ ใครที่มาแม่ฮ่องสอนพลาดไม่ได้ ควรจะต้องแวะมาที่สถานที่นี้สะพานสูตองเป้ ห่างจากอำเภอแม่ฮ่องสอนก็ประมาณสิบกว่ากิโล อันนี้มาเป็นครั้งที่ ครั้งที่น่าจะครั้งที่สามแล้วล่ะ ที่แม่ฮ่องสอน เช้าเช้าสายๆอากาศก็ไม่ร้อนมาก ถ้ามาหน้าหนาวนะ แต่ถ้าหน้าร้อนนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเหงื่อคงเต็มตัว นี่เขาก็กำลังก่อสร้างสระน้ำ อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุง แต่นักท่องเที่ยวมีค่อนข้างจะน้อยไม่เยอะ เราก็เดินเที่ยวไปได้เรื่อยๆ ซึ่งจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหมู่บ้าน อยากให้ชมวิวไปก่อนรอบๆ มีแม่น้ำลอดใต้สะพานซูตองเป้ ด้านหน้าเขาก็จะปลูกข้าว ก็มีชาวนากำลังเกี่ยวหว่านข้าวกันอยู่ก็มี นี่ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนี่คงจะสวยงามมาก พื้นนาคงจะเขียวชุกขจีเขียวชอุ่มไปทั่ว แต่นี้เรามาหน้าหนาว ก็อาจจะแห้งแล้งไปนิดนึง นี่บริเวณรอบๆหลังจากที่เดินมาจนสุดสะพานแล้วก็จะเป็นซุ้มของอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะมีขายของที่ระลึก เล็กๆน้อยๆ กระโปรงกระเป๋า เครื่องจักสานของชาวม้ง กางกงกางเกงเสื้อมีร้านกาแฟขาย แล้วก็มีขายน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลก้อน อะไรอย่างเงี้ย อืม เครื่องจักสานต่างๆ บางคนเขาก็ขับรถมาจอดที่ฟากนี้เลย แล้วก็เดินจากฟากนี้ไป ที่วัด แต่นี้พอเรามาจากทางวัด ก็เดินลงมา ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะ ใครจะร่วมทำบุญทำบุญอะไรก็ ว่าไปบูรณะ สถานที่นิดนึง เมื่อเดือนดูดูเรียบร้อยแล้วก็กลับ หลังจากกลับ จากสะพานซูตองเป้ แล้ว เราก็ อันนี้เป็นทางผ่าน ซึ่งชาวบ้านกำลังทำทางนา คือหลังจาก เที่ยวสะพานซูตองเป้เรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งตรงมาที่ หมู่บ้านรักไทย ซึ่งก็ จากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก็น่าจะประมาณ สี่สิบ กว่ากิโล หมู่บ้านรักไทยนี้ก็ส่วนใหญ่คนก็จะมาพักที่นี่ และเรานี่ไปแล้วกลับ ก็จะมีอาหารจีนยูนานขายขายหมั่นโถขาหมูหมั่นโถ แล้วก็วิวบรรยากาศ ในทะเล ในทะเลสาบน้ำจืด ที่อยู่กลางหมู่บ้านรักไทย ใครสนใจจะนั่งเรือ ก็มีให้นั่ง เราก็ได้เดินไปรอบๆ ที่พักบางหลังที่เราไปถามเนี่ย เขาคิด เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน อ่า เป็นหลังอยู่สองคน พักได้สองคน ห้องน้ำในตัวก็มี อันนี้ก็เป็น ศิลปะของ จีนยูนาน จีนเก่าๆ ที่เอามาตั้งแสดงไว้ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆหมู่บ้านรักไทย ส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็จะต้องมาที่นี่ด้วย ก็มีขายชาจีน ขายบ๊วย ขายอะไรต่างๆนานา เยอะแยะ ก็ซื้อเป็นของฝากได้ อ่า เราก็เดิน ชมศิลปะวัฒนธรรมของชาวจีนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ริมทะเลสาบก็จะเป็นร้านอาหาร ขายก๋วยเตี๋ยวก็มี ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นที่พักบังกะโลส่วนใหญ่ที่บ้านเป็นบ้านดิน ก็จะเป็นที่พักให้นักท่องเที่ยวมาพัก ทะเลสาบนี่น้ำสะอาดมาก อากาศเย็นสบายเดินเล่นไปเรื่อยๆ ชมวิว ปลูกดอกไม้สวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ อันนี้วิวจากด้านหลัง ด้านหลังของหมู่บ้านรักไทย แล้วก็ริมทะเลสาบก็จะเป็นบ้านพักนะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มาค่อนข้างพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถตู้ พวกสวมากันเยอะ นี่ดูรอบๆไป มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมาก เพราะมันเป็นจุดที่สวยงาม ดูไปเรื่อยๆเนาะ ใครมาแม่ฮ่องสอนก็แนะนำว่าจะต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าแก่แล้วก็ควรจะมารถตู้ ถ้ายังพอมีแรงอยู่ก็ขับรถมาเอง หรือขี่มอเตอร์ไซค์เป็นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้ ทางก็ค่อนข้างจะ ขึ้นขึ้นลงลงบนเขานิดนึงนะ ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังนะ กอไก่ก็เดินทางไกลนิดนึงจากอำเภอแม่ฮ่องสอน ใครจะมาพักเลยก็น่าจะโอเคอยู่ ก็กินอยู่ที่นี่เลย แต่เราชอบมาแล้วกลับดีกว่า เพราะว่าเรานอนในตัวแม่ฮ่องสอนเนี่ย เราสามารถไปเที่ยวได้ที่ต่างๆได้อีกหลายที่ แต่ถ้ามานอนที่นี่ก็นอนแล้วก็อยู่ได้แต่ในนี้ไปไหนก็ไม่ได้ อืม เพราะว่าที่เที่ยวก็จะมีอยู่รอบๆนี้แหละ แล้วเขาเขาบอกว่าตอนเย็นๆ ห้าโมงหกโมงเย็นน่ะ จะมีถนนคนเดินทุกวันด้วยนะ ในหมู่บ้านรักไทยเนี่ย ก็คือจะเป็นคงเป็นสินค้าของจีน และในหมู่บ้านรักไทยเนี่ย ถ้าใครมาพักที่นี่หลายๆวันเนี่ย ก็จะมีพาเดินขึ้นเขา ไปไหว้พระเจดีย์บนยอดเขา ก็ประมาณ สามกิโลได้ แล้วอีกฟากหนึ่งอ่ะ เราจะมองเห็นประเทศพม่าเลย ซึ่งมีคนแนะนำอยู่ แต่เราคงไปไม่ทัน เพราะว่าเรามาแล้วเรากลับ แต่ถ้าใครมาพักที่นี่เลยแนะนำ จะมีคนนำทางขึ้นไป น่าสนใจ ถ้ามีแรงพอก็น่า น่าเดิน น่าให้เขานำทางขึ้นไป นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ซุ้มอาหาร ขายอาหารเราก็ไปกิน กลางวันที่ร้านนี้ เป็นขนม เป็นอาหาร เป็นขนมก๋วยเตี๋ยวของจีนน่ะ แต่เราว่าสู้ก๋วยเตี๋ยวไทยไม่ได้ เพราะเส้นก๋วยเตี๋ยวของเขาเป็น เขาบอกว่าเป็นเส้นที่ทำจากชาโคหรืออะไรเนี่ย เส้นสีดำๆ แต่เส้นมันค่อนข้างจะแข็งอ่ะ สู้ก๋วยเตี๋ยวไทยไม่ได้เลย ก๋วยเตี๋ยวไทยนี่แซ่บกว่าเยอะ ในร้านก็จะมีขายของฝาก ก็สินค้ามาจากจีนทั้งนั้นน่ะ ก็ช็อกโกลงช็อกโกแลต แล้วก็ข้าวพงข้าวพองก็มี อืม หลังจากกินเสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่จอดรถ ใช้เวลาอยู่ที่นี่ก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงได้ ตอนที่มาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนี่ยังไม่เจริญเท่านี้นะ ยังเป็นแบบหมู่บ้านดินไม่มากเหมือนปัจจุบันนี้ เนี่ยนี่ร้านของฝากรอบๆ ซึ่งตอน สองสาม ปีที่แล้วมายังไม่มีเลยกาแฟสดก็มี ชิลๆ ไปนั่งกิน ชมวิวเล่นๆหลังจากเที่ยวหมู่บ้านรักไทยเสร็จแล้วขากลับ ผ่านวัด ผ่านวัดที่อยู่ข้างอยู่ระหว่างทางไปกับตัวเมืองแม่ฮ่องสอน อันนี้เป็นวัด วัดที่ เดี๋ยวต้องดูป้ายวัดอะไรจำไม่ได้ละ เป็นทางที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย วัดนี้ก็สไตล์พม่า สร้างทรงที่แม่ฮ่องสอนนี่เป็นทรงพม่าหมดเลยเนาะ แต่สวยงาม แต่ดูใกล้ๆเนี่ยก็คือเหมือนกับเอาสังกะสีอะมาฉลุฉลุเป็นลวดลายของพม่า แล้วก็เอาไปติดที่ขอบหลังคา เลยทำให้ดูสวยงามมาก วิจิตร หลังจากออกจากวัดแล้วก็อันนี้เป็นทางกลับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็เป็นทุ่งนา คนก็ทำนา เป็นทางกลับ ก็จอดแวะถ่ายรูปนิดนึง เพราะว่าดูแล้วสวยดี เป็นถนนเงียบๆ สองข้างทาง เลยต้องจอดถ่ายรูปนิดนึง นานๆจะมีรถมาคัน ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่น่าจะมีความสุขดีอะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องวุ่นวายเหมือนอยู่ในเมือง หลังจากที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเดินทางต่อ นี่มอเตอร์ไซค์ยานพาหนะที่นำพาเราไปเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยความปลอดภัย ยางไม่รั่ว เครื่องดี นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ระหว่างทาง เห็นตรงไหนสวยก็แวะตรงนั้นเนี่ย ผ่านตรงไหนเห็นว่าสวยก็แวะ แวะตลอดทาง อันนี้ที่มองไปนึกว่าปลูกข้าวที่แท้ไม่ใช่ข้าวนะ เขาปลูกกระเทียม ชาวบ้านปลูกกระเทียมขาย แล้วก็เป็นต้น แล้วก็มีต้นอะไรที่เขากินแต่รากอ่ะ เห็นมีขายเยอะเหมือนกันบนดอย รากขาวๆยาวๆเนี่ยเออ กินรากแต่ต้นไม่กิน ไม่รู้ต้นอะไร ไม่ได้ถามเขา ทีหลังถามนะ อืม